ไปปรากฏอยู่ปราสาทแถวประไทยให้เลขแม่นอีหลีปู่ย่าอยู่หั่นให้แม่นชื่อว่าให้แม่นยอมรับ
เอากราบนมัสการ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เออสาธุสาธุความมีความสุขความเจริญ
พระอาจารย์ธุดงค์มาแต่ไสน้อเจ้าค่ะ
มาจากนาหลวง
บ้านนาหลวงอยู่ทางไหนเจ้าค่ะ
บ้านผืออำเภอบ้านผือ
หน้าหลวงมันผี
แถวหมู่บ้านนาหลวงนะอำเภอบ้านผือ ช่วงปรากฏอยู่หัน มีปู่ฤาษีเพิ่นมาเขียนเลขให้ ช่วงสิลงมานี่
เครื่องสิลงมานี่บ่ค่ะ
เขียนให้ แม่นเพิ่นเขียนให้สามตัวปู่ฤาษีในความฝันเด้
โอ้อยู่ในความฝันบ่เจ้าค่ะ
แม่น
จ้ะเดี๋ยวจังไป
ช่วงเย็นนั่นกะ ทำวัดสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิแล้วพักผ่อน มีปู่ฤาษี เพิ่นมาในนิมิตความฝันเนาะ
จ้ะ
เพิ่นเขียนเลขให้สามตัวเด้ มี573
573
มีแค่นี้เพิ่นเขียนให้ซ้ำนี้ บัดนี้ก็เลยเดินธุดงค์กลับมาวัดนาเพลินนี่ล่ะที่เห็นกันทุกทุกอยู่ซุมื้อนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงสิมานั่น ปู่ฤาษีเพิ่นกับเอาเลขผ่านไปเนาะ
ค่ะ
บ่ฮู้ว่าจังไดจิตมันของย่างไปโบสถ์เก่ากกไม้กกนั่นบอกเลข เป็นตัวเลขขึ้น
อยู่ในนิมิตบ่เจ้าค่ะ
ใส่ บ่ย่างมาจาก หมู่บ้านนาหลวงแถวปรากฏอยู่นั่นนะ
จ้ะ
บัดนี้มาว่าท่านปู่ฤาษี ก็เลย ใจมันเป็นจังได๋ผมเลยย่างไปกกนั่นมองโบสถ์
ฮะ
บัดนี้เห็นเลขขึ้นอยู่เทิงกกไม้
ได้แล้วบ่
สามไอ้สองตัว
เดี๋ยวเด้อพระอาจารย์ครับ
คล้ายๆกับมีวิญญาณคนนี่เงียบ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 อยู่
โอ้
อาจารย์ครับ
เจ้าค่ะ
คุ้มเลข ที่ต้นไม้นั่นฮะ
เดี๋ยว
เจริญพรเจริญ
ครับเดี๋ยวรอสักพักเด้อครับ
แม่น
เปิดกล่องกัน กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เออเอาสาธุขอให้มีความสุขความเจริญเด้อโยมเด้อ
ได้ข่าวว่า พระอาจารย์เดินทางมาแต่ไกลแม่นบ่ครับ
ต้นแรก พระธุดงค์เนาะไปปรากฏอยู่แถวปะท้าย มีวัดป่าสาลาง แถวนั้นสิมี คล้ายๆกับเป็นหมู่บ้านเมืองเก่า
ครับผม
บ่ฮู้ดอกเพราะว่าช่วงฮู้นั้นว่าปู่ย่าเพิ่นให้เลขถูกมาเรื่อยๆปล่อยให้แถวปะท้ายญาติโยมเพิ่นไปเอาถือ
ประไทยโคราชผมแม่นบ่ครับผม
แม่นละแถวปะท้ายสีดาเด้อ
ครับแถวประไทยแถวสีดา
เออ
เจ้าค่ะ
เออนั่นล่ะ ปล่อยโยมมาถือมาเรื่อยๆแต่ว่าตามมาบ่เคยรู้จักเรื่องจังซี่จักเที่ย YouTube ออกช่องออกต่างๆใครแม่นทั้งท่านนี่ถือหลายคักคันว่าอาตมารู้จักพวก
อ๋อ
YouTube นะ
อ๋อครับ
บัดนี้อาตมาก็เลย ว่าสิตั้งวัดหันบัดนี้เจ้าถิ่นเขาบ่ให้อยู่ให้สร้างหัน
เพิ่นบ่ให้อยู่ติครับ
แม่นก็เลยเดินธุดงค์ขึ้นมาเรื่อยๆมา นาหลวงอำเภอบ้านผือ เดินธุดงค์ไปเรื่อยไปปรากฏ ในปราสาทข้างภูนี่ล่ะ ทำวัดสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิภาวนาเสร็จสิพักผ่อน ในนิมิตความฝันนั้นมีปู่ฤาษีคนหนึ่ง เขียนเลขให้ ในนิมิตฝัน
ครับผม
เขียนเลขให้
มีเลข 573แล้วเพิ่นก็ขีดสี่เหลี่ยมไว้
573นี่เพิ่นขีดสี่เหลี่ยมไว้ติเจ้าครับ
เท่านั้น แม่น มีส่ำนั้นเพิ่นขีดสี่เหลี่ยมไว้วงสี่เหลี่ยมสี่ล่ะไว้ตัวเลข573
ขีดสี่เหลี่ยม
573
แม่นสินี่เพิ่นเขียนให้
เพิ่นวงกลมไว้ให้เลย
ในนิมิต ในนิมิตที่ เพิ่นเขียนให้ นะ แต่ว่าเลขนี่ก็น่า อัศจรรย์อยู่ เพราะว่าเพิ่นให้เบิ่งเทื่อเดียว
เพิ่นให้เบิ่งเที่ยเดียวในฝันในนิมิตบ่ครับอาจารย์ครับ
แม่นแม่นแม่น พอสิเบิ่งเทื่อสองนี่ บ่เห็นตัวเลขกลายเป็นสีดำเบิด
โอ
หายไปหมดเลยสิครับ
แม่น
ค่ะ
เพิ่นให้เห็นเทียเดียว
แม่นมีตัวนี้
573
แม่น เบิ่งเทื่อสองบ่เห็นเลขแล้วเพราะว่ามันหายเป็นสีดำไปเลย
ครับ
ตอนแรกมันบ่เป็นสีดำเป็นเลขชัดเจนมาก ตอนไหนที่แรกเขียนไหนที่แรก แต่มันก็น่าอัศจรรย์อยู่เพราะว่า ช่วงเดินธุดงค์กลับมาปานเพิ่นนี่ ปู่ฤาษีเพิ่นก็มาเฮ็ดเลขผ่านไปเนาะอาตมามาหลังเพิ่น
ครับผม
ค่ะ
ก็ย่างไปจังใดบุจิตมันย่างไปข้างกกไม้กกนั่น เห็นตัวเลขเต็มตาเลยบัดเป็นยิมยับยิมยับยิมยับคือมีวิญญาณคนนี่
โอ
ประคับประคอง้เลขไว้
ต้นใดเจ้าค่ะ
อืม
ต้นนั้นนั่นทางนั้น
อยู่เลาะไอ้โบสถ์เก่านี่บ่ครับพระอาจารย์ครับ
แม่นอยู่ข้างบนก็เป็นต้นนั้นเห็นบ่นั่น
โอ้ต้นเปื่อย
ข้างคล้องนั่นน่ะข้างคล้องต้นนั้น
ข้างคล้อง
โอ้ข้างคลองต้นเปื่อยใหญ่
โอ้คางข้อง
เออนั่นล่ะต้นนั้นล่ะ
นี่ครับ
โอ้ต้น
อืม
ยิบยับยิบยับยิบยับ
เปื่อย
มีอย่างอยู่เลขหาเลขสองตัวนั้นขึ้นไปขึ้นมาอยู่
โอ้
มีอย่างอยู่เลขหาเด้อเขียนเลขหาก่อนเลขหาตัวนึงไว้ก่อน
ย่างอยู่เลขห้า
เลขต้นไม้นี่อย่างนี้เลขหา
แม่นเขียนเลขหาไว้ก่อน
ที่พระอาจารย์เห็นเป็นเลขตัวใดก็ครับที่แรกครับ7ยังก็ครับ
ห้า 573
หาก่อน
573มันบ่ครับ
แม่นของปู่ฤาษีเพิ่นเขียนให้
573
ปู่
อยู่
ปู่ฤาษี
ฤาษีนะครับ
แม่นอยู่ข้างภูบ้านนาหลวงหมู่บ้านนาหลวงเลยหมู่บ้านนาหลวงไปหน่อยหนึ่งมันสิมีภูแถวนั้นป่าดงดิบหลาย
ปู่ฤาษี เขียน
ปู่ฤาษี
แม่นเพิ่นเขียนให้ ในนิมิต นะ
เขียนให้เนาะ
แม่น มี573เท่านั้น
ในนิมิต
แม่น อาตมานี่มักไอ้ถึกให้เลขโยมถือมาเรื่อยๆเด้
สาธุงวดนี้ก็
บ่ปาตะเทีย แม่น
อ่าถูมาให้ถือ
ให้ตรงๆในเด้อเจ้าค่ะ
แม่นอาตมาอาจสิ
573
ถือกับเจ้าภู
พี่น้อง ให้พี่น้องจ้า
มิเพิ่นอยู่นะ ว่าไปถ้าป่าใดป่าสาใดก็เพิ่นก็ให้เลขอยู่เรื่อย
ให้พี่น้อง FC เพิ่นโชค
นะ แม่น
เท่าที่จาริกไปแม่นบ่อาจารย์ครับ
หมานนำ
แม่นไปเรื่อยมาเรื่อย บ่ได้อยู่กับที่
อาจารย์มาตั้งแต่ประท้ายพุ่นติครับ
แม่น
บ่มันใกล้ๆต้น
ธุดงค์มา
แม่น
ย่างมาบ่เจ้าค่ะ
มาย่างมาประมาณ2 เดือนแล้ว
ย่างมาเรื่อย
โอ้ส
แม่น2 เดือนแล้ว
ๆเห็นอยู่ต้นเปลือยข้างโบสถ์เนาะ
าธุ
แม่น เป็นคล้ายๆกับมีวิญญาณคนยิมยับยิมยับ
เป็นเลขห้า
เลขยิมยับยิมยับได้บ่ได้อยู่ซื่อแต่ว่าตัวหามันอยู่ซื่อ
โอ้เพิ่นสิยำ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 
แม่นยิมยับยิมยับยิมยับ
แต่เหลียวเห็นชัดคือเลขห้า
เลขหาแต่ว่ายิมยับนี่ สลับไปสลับมาอยู่ตามเป็นเลขตัวเดียวกัน
โอ
มันจะเป็น9กับ8
้
เก้าลง
เก้ากับแปด
ขึ้นแปดก็ขึ้นจังซี่นะมันมียับยับใส่กัน
อ๋อ
บางเที่ยก็เก้าบางเที่ยก็แปดมันขึ้นไปขึ้นมาสลับกันแค่นี้
ได้เห็นหาก่อนบ่อาจารย์
หาจังหาบ่ หา บ่ยืมยับเด้เป็นจังไปเลย
ห้า
ห้านี่เด่นบ่
แล้ว
แม่นเด่นแต่ว่า มันสิขึ้นกับลงกับเป็นเลขแปดกับเลขเก้า
เก้ากับแปดนี่สลับกันอยู่เนาะ
เก้ากับแปดนี่เสร็จ
บ่มัน แปดอยู่ข้างล่างเลขเก้า แปดเขียนอยู่ข้างล่างเลขเก้าก่อนแปด
โอ้
โอ้อยู่ข้างล่าง
แม่น แล้วมันขึ้นไปขึ้นมามัน
โอ้มันสิขึ้นไป
มัน
นั่นล่ะแบบนั้นล่ะยืมยับยืมยับจังซั่น
ขึ้นมาจั่นโอ้เจ้าค่ะ
เก้าขึ้นก้อนแล้วก็มาแปด
อืม
แม่นมันสิขึ้นไป
บ่ครับ
อืม
ขึ้นมาสองตัวนี่แต่ว่าหาเช่นหาไปอยู่รองกลางเลย
โอ้หาอยู่ตรงนี้
นั่นล่ะเต็มเลยนะ
โอ้จ้า
หาอยู่หั่นล่ะ หั่นล่ะบัดแต่ว่าเลขไปเลขเก่ามันขึ้นไปขึ้นมาอยู่นะสองตัว
โอ้
โอ้จ้า
นี่
ห้าเก้าสิบ่มายามอีกบ่เนาะ
หั่นล่ะ มันสิไว้มันงงนะ
เอาตัวนี้เอาออกซะเนาะ
แม่นเอาสั่นล่ะมันสินั่นล่ะต้นไม้เพิ่นให้จังซั่น
ตัวนี้ก็เอาออกเนาะ
แม่นฟาด นั่นล่ะ
นี่
หั่นล่ะ
มันอยู่แบบนี้
แม่นแต่ว่าเลขหามันอยู่ซื่อๆแต่ว่าเลขเก้าเลขแปดมันขึ้นไปขึ้นมา
แต่ว่าสองตัวนี่แล่นหน้าแล่นหลัง
โอ้สองตัวนี้สิแล่นขึ้นแล่นลงอยู่จั่งซั่น
แม่น สลับกันไปสลับกันมาอยู่แม่นแม่นแต่จะหาอย่างนะ
โอ้เจ้าค่ะ
คิดว่าบ่ หาเก้ากับหาแปด
จ้า
มีสองอย่างนี่สิ
ตัวเก่า
แม่นมีสองเก้า
59 58 95 นี่เป็นจังไหนเจ้าค่ะ
แม่นก็แม่นมีซ้ำนี่
98
โอ้98นี่เป็นจังไหน
ก็แปดนี่พอคือดอกเพราะว่ามันมีตัวอย่างอยู่หามันอย่างไว้อยู่
โอ้หาย่างแล้ว
แม่นคือเขาสิให้เฮา
โอ้จ้ะ
ห้าเป็นตัวยืน
บ่แปดกับเก้าสินะ
59 58
อืม
มันสิเป็นจังซี่นะเฮาจังซี่มันสิชัดเจนกว่า
ตามรัฐ ตามพระ
ตัวเด่นมันสิเป็นจังซี่แม่นบ่อาจารย์ มันสิ ขันออกมาจับคู่มันสิมาเป็นจังซี่แม่นบ่ครับ
แม่นถูกต้อง ถูกต้อง
นี่ อาจารย์แล้วว่าเป็น
ครับนี่แหละมันอยู่จังซี่แล้ว
เป็นจังซั่นถูกต้องแล้ว
เพราะว่านี่มันเป็นตัวอย่างนี่แล้วหานี่วันนี้ลง
แม่น
โอ้วันนี้เขาจับครู
มานี่ โอ้แต่ว่า เลขนิมิต
แม่นแต่ว่า
ปู่ฤาษีเขียนให้นี่
เช่นให้นี่นี่ซ้ำนี่
อยู่ไอ้
อยู่บ้านนาหลวง
บ้านหน้าหลวง
บ้านนาหลวง
เอาละพอแล้วไป
อยู่อำเภอบ้านผือ
อำเภอเอาอยู่เพิ่นอยู่อำเภอบ้านผือเนาะอาจารย์
แม่นแต่นั้นมันมีภูเขาหลายเด้มีป่ากะใหญ่ป่ากะย่านอยู่แถวนั้น
ครับผม ครับ พระอาจารย์มาฮอดวัดเท่านี่มื้อใดครับนี่
มาได้3 4 5 มื้อแล้วเด้
โอ้ย
หามื้อละติครับ
แม่นโดนแล้วเด้แต่กลับยามกลับมานี่
ไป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 
โอ้ตอนปู่ฤาษีเพิ่นมาทำพิธีอาจารย์บ่ได้
ไปดื้อ
ก็บ่มาว่าท่านมาหลัง
อยู่นี่มันบ่ครับอ๋อครับ
จังได๋จิตใจจังได๋ยามไปกกไม้ตรงนั้นเห็นตัวเลขเลยวันนี้
มาหลัง เห็นตัวเลขซุ่มนี่แหละติครับ
เจ้าค่ะ
แม่นยิมยับยิมยับอยู่คล้ายๆกับมีวิญญาณคนนี่ล่ะเป็นยิมยับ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 
เนี่ย ครับ
เขียนออกมา
นั่นล่ะ
ปกติแต่ก่อนที่อาจารย์มาทางอำเภอบ่อไทยมาทางพุ่นนี่คันนิมิตนี่มันได้โลดบ่ครับ
แม่นอาตมาปล่อยให้คนหน้า หลวงนี่
หน้าหลวง
งวดบ่หัน
มาตรงนึงนี่บ่ครับ
แม่น 919ถือ3ตัวเลย
โอ้
โอ้ 919ครับโอ
แม่นให้เพิ่นงวดหน้าหลวง
้สาธุให้มา
919
ครับ มันว่าอาตมาก็งงอยู่ผู้ที่เพิ่นให้อยู่เรื่อยอาตมาเดินธุดงค์นะเพิ่นเหลือตัวจังได๋บ่ฮู้แต่ว่าเคยถืออยู่ประจำจังซี่นะเรียก
โอ้ครับ
เขียนใหม่กัน
นี่งวดนี้ปู่ฤาษีเพิ่นยังให้ 573
573เม็ดเดียวเนาะครับ
แม่น แม่นต่อจาก919มึงหามาหมานหมองเดียวกัน
มองเดียวกันพุ่ม
อืม
แม่นแต่
เดียวกันมันบ่ครับ
เพิ่นเขียนให้ตัวนี้บัดนี้
มองเดียวพุ่มเดียวกัน
งวดข้าง 919แม่น
573นี่เนาะครับ
แม่นแม่นพุ่มเดียวกัน
แต่ว่าเห็นอยู่ต้นเปื่อยอยู่ต้นเปื่อยใหญ่นี่
อยู่ข้างโบสถ์เฮานี่
ข้างโบสถ์เก่านี่เป็นวัดดงนาเพื่อนเฮานี่เนาะ
แม่นละ แม่นละ
เห็นหาย่างมันบ่อาจารย์ที่แรก
แม่นแล้วก็ แม่น9กับ8ขึ้นไปขึ้นมาสุดสุดขึ้นไปขึ้นมาอยู่
ขึ้นไปขึ้นมาที่ครับครับ
แม่น เป็นยิบยับยิบยับแต่ค่ะก็มีวิญญาณ คือกับแสงแดดมันเงียบเงียบเงียบแบบนั้นล่ะ
ครับ
แม่น
ว่าปู่งวดก้อนนี่ปู่ฤาษีคือกันบ่ครับที่เขียนหาอาจารย์อยู่หน้าหลวง
แม่นล่ะ
919ที่ครับ
แม่นแต่ว่ามาเพิ่นบ่ได้เขียนให้เด้919เพิ่นเถียงกันมา
โอ้เพิ่นเถียงกันมาคล้ายๆกับค
แม่น
เว้ากันมาติ
แม่นบอกกันมา
นเว้ากันคุยกันมาเนี่ยที่ครับ
แม่นแม่น ของกูถือของมึงบ่ถือของกูถือของมึงบ่ถือวางซี่ล่ะ
โอ้ครับครับครับ
เออ มันนี่มันก็เลยได้
ค่ะ
โอ้
1919นั่น
ได้ 919
แม่น อีกคนหนึ่งว่า
ครับ
995คนหนึ่งว่า919
อืม
แต่ว่างวดที่ผ่านมามันออก58เนาะ
แม่น
แต่ว่างวดนี้เพิ่นเขียนให้เลยเนาะครับงวดนี้
เขียนให้เลยบาดงวดนี่ฉีดพร้อม
573 เลย
แม่นฉีดไปพร้อมเลย
ขีดไว้เลยเนาะ
ให้เป็นเลขล่างเด้58
แม่น
919 นี่เป็นเลขบนเด้บางหัน
573 เห็นอยู่ต้นเปื่อยใหญ่นี่ครับเป็นเลขหา
แม่นจะหาอย่างคือกัน
อย่างแต่ว่า
อืม
598นี่มันมาอยู่จุ่มเดียวกันมันว่าอาจารย์บัน
แม่นมันสลับกันทุบพับทุบพับไปสู่ลางเทื่อก็เป็นเก้าลางเทื่อก็เป็นแปดมันสลับกันไปจังซี่นะ
ครับผม
ทำนองนี้ล่ะ
บัดนี้ในชุดนี้ถ้าตัวเน้นตัวนักสิเป็นตัวใดล่ะอาจารย์
คันตัววังมักอะมักของไอ้
ของ
ปู่ฤาษี
มาของปู่ฤาษีเนาะ
อ๋อ
แม่น
ครับ573 เนาะครับ
573 ก็บอกหน้าหลวงก่อนสิลงมานี่ก็บอกหมู่บ้านหน้าหลวงแล้วลงหน้าหลวงแล้ว
ครับ 573 เป็นตัวเน้นตัวนักเนาะ
แม่นเพิ่นมาขออีก แม่นเพิ่นให้ไปแล้ว ก่อนสิลงมาให้เพิ่นไปแล้ว
ครับผม
แต่ว่าอาตมาบ่เคยออกจังซี่บ่เคยรู้จัก
ครับผม
เว้ากับโยมไปธรรมดา
ออกสื่อเป็นครั้งแรกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นล่ะ แม่น
โอ้ยออกคือเป็นครั้งแรกก็เห็น
คันติดตามอาตมานี่อาตมามันบ่ค่อยยุ่งกับพระวัดในวัดบ้านวัดนั้นไปเรื่อยๆ
สามตัว
ครับ
โอ้
เดี๋ยวสิโทรบอก
ครับครับ
กันไปทางใด
ครับ
จ้า
ตามวัดป่าสา
โอ้
โอ้ก็สิได้ตามพระอาจารย์ตัวบัดนี้
ตามวัดล่างตามหยัง
ตามพระ
เฮา
แม่น
อาจารย์แล้ว
แม่น
เอาแต่เบอร์โทรไว้แล้วก็โทรหาอาจารย์อาจารย์โทรหาก็ได้ครับ
แม่นล่ะ
เป็นเลขนิมิต
จ้า
แม่น อาตมาไปจังซั่นนะโอ้กันจังซี่ถือคักอยู่ดอกเพราะว่าอาตมาเคยได้
ครับ อยากให้
มันจะพื้นที่แบบนี้หลายเที่ยแล้ว
ครับอยากให้พี่น้อง FC เพิ่
พระอาจารย์
แม่น
น
มั่นใจตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
573ที่พระอาจารย์เรามั่นใจ
แม่นปู่เพิ่นเขียนให้
573
ปู่ฤาษีเขียนให้
แต่ว่านั่นก็เป็นตัวเลขสองตัวซะที่วัดป่าหน้าเพื่อนของเฮาก็นะเป็นเลขสองตัวซะ
จ้า
ครับ
5958เป็นเลขสองตัวซะไป
ค่ะ 59 58
5958 สองตัวพอดีเนาะ
แม่นเป็น
สอง
อาจารย์เนาะ
เลขสองตัวซ้ำนั่นซะ
ตัว
ครับ
เพิ่นให้จังซี่อีหลี ก็ตามเพิ่นให้
แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่งเข้ามาปู่เพิ่นก็ให้โลด
ได้
แม่น
เพิ่นสิให้โลด
แม่นอยู่ซื่อใจมันย่างไปหาต้นไม้ต้นนั้นเลยแม่
มันเห็นรถนี่ครับ
แม่นบ่เห็นเลขยิมยับยิมยับอยู่บ้านนี่
ครับ
ตัวเลขหารบ่ยิมยับยิมยับแต่9กับ8 เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่
เอา พี่น้อง FC ก็สิโชคดีงวดนี้แล้วเนาะ
เลขห้านี่ยั่งติ
แม่น คิดว่าหาสิมาอยู่ดอก
ครับสาธุเด้อให้เป็นไปตามที่อาจารย์เพิ่นนิมิตเห็นเด้อครับ
คิดว่านะ แม่น จะให้ปู่ย่าซอยญาติโยมอยู่เพราะว่าทางวัดก็พันได้แล้วอีหยังแต่เหลือ
ครับ ครับจากให้
จ้า
โตนมาเห็นก็ได้
พี่น้อง FC เพิ่น
บ่มีแนวแล้ว
แม่นแม่นอยากให้ปู่ย่าให้ถืออยู่ดอก
วัดนี้ก็ขาดสุแนวเนาะ
แม่น ให้ปู่ย่าเฮานี่ล่ะซอยพระลูกพระหลานซอย
ครับ
วัดหน้าเพื่อนให้มันแล้วซะเพราะว่ามันยืดยาไปมันก็บ่ เป็นการ เฮ็ดให้วัดเฮาล้างคือเก่ากันยืดยา
ครับผม
สินะ
คันปู่ย่าเพิ่นซอยกัน
แม่น แม่น
ให้ ตัวเลข FC เพิ่นถือก็สิพอมีเงินมาสร้างให้มันแล้วเนาะค่ะ
นั่นล่ะ ลาก็จะให้ปู่ย่าซอยในงวดนี้ล่ะ
ครับก็ใส่ผู้คนมีหูแก้วตาทิพย์เนี่ยเนาะอาจารย์เนาะ
เออ แม่น แม่นปู่ย่าผู้เพิ่นมีฤทธิ์มีเดชมีตาทิพย์หูทิพย์ผู้นั้นล่ะให้มาซอย วัดหน้าเพื่อนนี่ ซอยญาติโยมให้เพิ่นได้ถือได้ เงินได้มาสร้างมาเฮ็ดในวัดเฮามันแล้วตัว สนั่นตัวปรารถนาสนั่น
ครับพระอาจารย์ครับท้ายคลิปแล้วให้นิมนต์พระอาจารย์
แม่น
เอา
ฝากให้พรญาติโยมนะครับผม
สุดท้ายนี่ก็ให้ญาติโยม จงมีความสุขความเจริญเด้อ ให้ รุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีความสุขมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณสมบัติทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ
สาธ
สาธุุ
ค่ะก็สรุปตัวเลขเนาะค่ะของปู่ธุดงค์เนาะค่ะเลขนิมิตของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็นิมิตว่าปู่ฤาษีมาเขียนให้เนาะค่ะ578ว่าซั่น578เนาะค่ะ แล้วข้างล่างนี่เพิ่นเห็นอยู่ต้นเปลือยว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเห็นอยู่ต้นเปลือยก็สิยั่งเห็นยั่งอยู่เลข5เนาะค่ะ แล้วก็สิเห็นเลข8กับ9นี่สลับกันอยู่เนาะค่ะแอดก็เลยตีออกมาให้เป็น58 59เนาะค่ะ ก็ลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่งมักกะจัดขัดกะผ่านค่ะ ถ้าคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่าน ถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยเงินทองทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ